เปิดประเด็นเทปแรกกันด้วยตะกรุดลูกปืนพระอาจารย์ออสแห่งวัดสายไหม
บางคนก็ให้ฉายาอาตมาว่าเป็นจอมขมังเวท
และอีกหนึ่งความศรัทธาของพระอาจารย์ออสอันเลื่องชื่อในเรื่องของการแก้คุณไสย ทำไมต้องมีศาสตร์ตัวเลขในลายและเปิดกรุของดีวัดสายไหมติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการตามไปมู สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
ตามไปมูเรื่องเล่าหรือจะเท่ารู้จริง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการตามไปมู เรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริงครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปค้นคว้าหาต้นกำเนิด ในเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาจากสถานที่จริงครับ และครึ่งชั่วโมงนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้เรื่องของดวงความเชื่อต่างๆ และก็ทริคดีๆนะครับที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเฮงแน่นอนครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดสายไหมจังหวัดปทุมธานีครับเขาบอกว่าวัดนี้นะครับมีปรากฏการณ์ในเรื่องของตะกรุดปอกลูกปืน ซึ่งช่วยให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานรายต่างๆ ได้ดีเลย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้คุณไสยครับ โดยพระอาจารย์ออสครับ บอกเลยว่าลูกศิษย์ลูกหาล้นวัดเลยครับ และวันนี้นะครับเราจะไปเจาะลึกนะครับถึงที่มาที่ไปของความเชื่อนี้กัน ตามไปมูกับแมนเลยครับ
มันก็ตั้ง100 กว่าปีมาแล้วนะวันเนี้ย รู้สึกจะเป็นปี50อะไรที่ว่าตะกรุดลูกปืนนะมารับลูกปืนไปปุ๊บออกจากวัดเนี่ย รถมันชนแต่คนไม่เป็นไรถลอกปอกเปิก
หลับในขับรถหลับใน แล้วรถเนี่ยจะชนเขาอยู่แล้ว แล้วบังเอิญมีคนมาทุบรถ ซึ่งรถเราไม่ได้ชนอะไรเลยแต่อันนั้นน่ะผมมีตะกรุดอันเนี้ยคาดคอพวงมาลัยอยู่ ทุกวันนี้มาคาดคอผมแทน
หลายปีที่ผ่านมาถ้าถามเรื่องความดังของขลังของพระเกจิอาจารย์แห่งยุคคงปฏิเสธไม่ได้ว่าพระอาจารย์ออสหรือพระครูโสพลภัทรเวชแห่งวัดสายไหม กับเครื่องรางของขลังที่ท่านปลุกเสกอย่างตะกรุดลูกปืนเพราะผู้ที่นำไปบูชาและเกิดอุบัติเหตุรถชนสภาพรถพังไม่มีชิ้นดีแล้วครับคุณผู้ชมแต่ทว่าคนที่มีตะกรุดลูกปืนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยทำให้ผู้คนต่างพากันศรัทธาความขลังของตะกรุดลูกปืนและมีผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาตามหาความเชื่อและพิสูจน์ความขลังทำให้วัดสายไหมเป็นวัดที่รู้จักและโด่งดัง
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพระครูโสพลภัทรเวชนะครับหรือพระอาจารย์ออสเจ้าอาวาสวัดสายไหมจังหวัดปทุมธานีครับผู้เลื่องชื่อนะครับและเป็นผู้สร้างตะกรุดลูกปืนขึ้นมานะครับนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์เนี่ยอุปสมบทที่นี่เป็นที่แรกเลยหรือเปล่าครับ
ที่แรกเลย ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ปี 2534 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 30 พรรษา
อยากจะถามความเป็นมาเป็นไปครับของตะกรุดลูกปืนตรงนี้นะครับว่า พระอาจารย์ออสเนี่ยไปศึกษาร่ำเรียนมาจากไหนครับ
ตะกรุดลูกปืนเนี่ยนะมันก็เป็นแรงจูงใจนะ
ครับ
ที่ให้อาตมาได้ คิดคว้าและก็คิดค้น ในการที่จะทำพวกเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลัง ในขณะหนึ่งที่อาตมาจะเป็นพระลูกวัดอยู่ ก็เดินโคจรบิณฑบาตโปรดญาติโยมก็เห็นวัยรุ่นนะ
ครับ
ชอบเอามาใส่ข้อมือเล่นกัน อาตมาก็เลยคิดว่าถ้าเราเอามาลงอักขระอธิษฐานจิตก็คงจะมีประโยชน์และโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นนะก็เป็นการเริ่มต้นที่ทำตะกรุดลูกปืนเอามาคล้องข้อมือไว้ เป็นเชือกถักจึงเป็นที่มาของตะกรุดลูกปืนในช่วงนั้น
ครับ
นอกจากตะกรุดลูกปืนแล้วที่ทำให้พระอาจารย์ออสและวัดสายไหมมีชื่อเสียงและมีลูกศิษย์ให้ความศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาแล้วพระอาจารย์ออสยังเลื่องชื่อในเรื่องของการแก้คุณไสยด้วยล่ะครับจากกรณีข่าวที่หญิงสาวคาดว่าโดนยาเสน่ห์จึงมาพบพระอาจารย์ออสให้แก้คุณไสยจนหายล่ะครับยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนเลื่อมใสศรัทธากับพระอาจารย์ออสด้านการแก้คุณไสยและวัตถุมงคล
ที่เคยไปดูหมอดูเขาบอกว่าท่านทักว่าเราโดนเหมือนโดนป้ายเป็นยาเสน่ห์ยาแฝดค่ะ ครั้งแรกที่มาก็คือหลวงพ่อให้กินน้ำมนต์พอกินน้ำมนต์เข้าไปแล้วมันก็ผะอืดผะอมแล้วก็อ้วกออกมา
คือช่วงนี้เรารู้สึกไม่สบายใจค่ะ ก็เลยนึกถึงท่าน ก็เลยบอกว่าจะมาขอรดน้ำมนต์กับท่านท่านบอกมาได้เลยรดแล้วก็เราจะได้สบายใจ สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ดีมันก็จะดีเพราะ เราศรัทธาอยู่แล้วไงคะก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น
ก็รู้สึกโล่งสบายใจแต่ตอนแรกก่อนที่ จะไปลดน่ะมันทั้งจุกทั้งเจ็บแน่นในท้องในตัวไปหมด เหมือนจุกเสียดมากอ่ะไอตอนกรี๊ดน่ะเหมือนคนลืมตัวร้องแล้วเราไม่รู้อ่ะถ้ารู้ไม่กล้าทำหรอกอายก็
นอกจากเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับที่พระอาจารย์ออสโด่งดังมีชื่อเสียงในทุกวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการแก้คุณไสยครับ
บางคนก็ให้ฉายาอาตมาว่าเป็นจอมขมังเวทไม่ใช่
อ่า
ถ้าจอมขมังเวทต้องคือฆราวาสนะพระอาจารย์ก็คือพระอาจารย์เป็นพระที่ยึดหลักปฏิบัติก็คือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการที่เราจะช่วยสงเคราะห์ญาติโยมที่มันมีทุกข์มาเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าไปทำพิธีขั้นตอนอะไรมากมาย เพราะนามพระพุทธมนต์ของพระพุทธเจ้านี้คือมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานน้ำมนต์และให้เขาดื่มเพื่อขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายที่มันมาแอบแฝงอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาซะ
เท่าที่ฟังพระอาจารย์วันนี้นะครับผมรู้อย่างหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องของเครื่องรางของขลังหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆมากมายเนี่ยบางคนก็จะเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรต่างๆแต่พระอาจารย์เองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความจริงมากกว่านะครับในการสอนให้คนแบบว่าคิดดีทำดีแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการแบบรู้ตัวเองมีสติอะไรประมาณแบบนี้นะครับ
นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ออสมากๆเลยนะครับ
สาธุ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับพระอาจารย์ออสแล้วนะครับคุณผู้ชมเราจะมาตามหาของดีวัดสายไหมกันต่อที่เล่าขานกันมาอย่างแพร่หลายว่าผู้ที่มีไว้กับตัวจะแคล้วคลาดคงกระพันและใครที่อยากรู้เรื่องราวของศาสตร์ตัวเลขช่วงหน้าห้ามพลาดกันนะครับ สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
คอลลาเคนโกพลัส CK
ส่องดวงประจำสัปดาห์นี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของตัวเลขกันครับผมสงสัยไหมครับว่าหลังๆมานะครับเพื่อนๆเราในไลน์เนี่ยนะครับจะมีตัวเลขห้อยท้ายกันหมดเลย อันนี้คืออะไรหลายๆคนสงสัยปรากฏการณ์นี้มากๆว่าเลขพวกนี้มันช่วยเรื่องอะไรเอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาดูตัวเลขที่น่าสนใจเป็นกลุ่มตัวเลขที่มาแรงในช่วงของปี 2564 นี้นะครับว่าเราจะต้องต่อท้ายชื่อไลน์ด้วยเลขอะไร สำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับหลายๆคนก็รู้สึกว่าต้องทำมาหากินช่วงโรคโควิดต่างๆทำให้เงินเข้ายากอะไรเงี้ยครับเรื่องนี้นะครับจะทำให้เงินของคุณเข้าง่ายมากขึ้นแค่หาตัวเลขมาต่อท้ายชื่อไลน์ จดเลยครับ7824ครับ7824ครับเขาบอกว่ามันเป็นการรวมเอาธรรมชาติตัวเลขที่เป็น lucky number 2 ตัวมาชนกันนะครับและจะบอกว่าตัวเลข7824เป็นตัวเลขเงินถึง3ตัวครับเขาบอกว่าเลขเงินเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวคือเลข2 4 6 8นะครับเลข7824เก็บไปถึง3ตัวแล้วนะครับก็คือเลข2เลข4เลข8ถูกไหมครับเลข6หายไปไหนเลข6ก็เป็นเงินครับแต่ว่าเลข8ถือว่าเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วแค่คุณหยิบ 824 มาต่อท้ายชื่อไลน์แค่นี้ครับเรื่องของการเงินของคุณจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นครับเรื่องต่อไปครับถ้าไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือเรื่องของความรักครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของความรักเดือนแห่งวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับตัวเลขที่มาแรงก็คือ 3659 ครับเลข 3659 เขาบอกว่าเลข 36 เป็น lucky number ในเรื่องของความรักครับใครที่อยากเสริมความรักให้ดีอยากแต่งงานไวๆอยากเจอคู่ครองที่สมบูรณ์แบบคุณสามารถใช้เลข 36 ได้แต่2ตัวไม่พอครับต้องการความ Impact และความยิ่งใหญ่คุณต้องใช้ 3659 ครับ 3659 หมายความว่าคุณจะมีความรักที่ดี365 วันและมีแต่ก้าวหน้าไม่มีตกแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการความรักและอยากได้เงินเพิ่มด้วยนิดๆหน่อยๆคุณสามารถตั้งเป็น 3659 ได้ครับเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของการงานครับเข้าสู่ปีใหม่มาแบบนี้นะครับงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่พูดถึงงานก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของงานคุณต้องตั้งตัวเลขนะครับต่อท้ายชื่อไลน์นะครับด้วยเลข 4159 ครับเลข 4159 ถือว่าเป็นเลขเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่ดีที่สุดในปีนี้ครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support นะครับในการหนุนในการดันรวมไปถึงในเรื่องของการขายของด้วยนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะต้องตั้งเลข 4159 ครับและสุดท้ายครับเรื่องของสุขภาพนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสำคัญมากๆในช่วงนี้เพราะว่ามีเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของโควิดอีก เลข 5 9 8 9 ครับ 4 ตัวนี้นะครับเอาไปต่อท้ายชื่อไลน์เลยครับบอกเลยนะครับว่า 4 กลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพเลขที่ผมพูดไปห้ามสลับตำแหน่งนะครับต้องตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับและนี่คือส่องดวงประจำสัปดาห์นะครับ
ศาสตร์ตัวเลขยังมีให้ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้า และในช่วงนี้เรายังมีแขกรับเชิญที่จะมาขอทริคตัวเลขจากพิธีกรของเรากันด้วยล่ะครับคุณผู้ชม มาดูกันซิว่าตัวเลขไหนที่จะเสริมเรื่องราวต่างๆให้แขกรับเชิญกัน
ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แมน
เดี๋ยวเราขอแนะนำแขกรับเชิญในวันนี้ครับพี่ปุ้ยพี่มนต์วันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ยชอบทำบุญใช่ไหมครับ
ก็ชอบค่ะก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาเข้าวัดทำบุญอย่างเงี้ยค่ะพี่แมนเพราะว่าปีนี้ เรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยค่ะ
อ๋อก็เลยมาขอพรท่านอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนู้นประมาณโลนึงครับมองเห็นพี่ปุ้ยนี่ออร่าแรงมาก
จริงเหรอคะ
แอบมีของขลังอะไรไหมครับ
ของขลังไม่มีค่ะน่าจะเป็นเคล็ดลับมากกว่า
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
อ้าวจริงเหรอคะ
มีเคล็ดลับดีๆบอกพี่ปุ้ยด้วยครับวันนี้
โอ้ดีค่ะดีค่ะ
ไปไหมครับ
ค่ะค่ะไปค่ะไปค่ะ
เจอพี่ปุ้ยทั้งทีนะครับผมว่าเรามานั่งคุยกันเลยดีกว่านะครับวันนี้พี่ปุ้ยมีอะไรจะถามผมถามได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยถ้าสมมุติว่าเป็นกังวลเหรอคะ
ครับ
น่าจะเป็นกังวลเรื่องสุขภาพ
สุขภาพใช่ไหมครับ
เพราะหลายคนคงจะรู้ว่าเออสุขภาพปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีอะค่ะมีปัญหาสุขภาพเกือบทำงานไม่ได้ความโรยราของผิวก็มี
ครับ
ข้างในก็แย่เลยค่ะมี อาการของผิวแห้งซึ่งตอนเนี้ยไออาการของผิวแห้งเนี่ยมันเห็นชัดมากเห็นชัดมากค่ะ
ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นปีที่หนักปีหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับเรื่องธรรมชาติตัวเลขเองนะครับมันก็จะมีตัวเลขอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่ามันสามารถที่จะช่วยพยุงหรือ
ค่ะ ค่ะ
support เราในเรื่องของแบบภัยอันตรายต่างๆรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพได้ด้วยก็คือเลข5ครับพี่ปุ้ย
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราหยิบธรรมชาติเลข5เนี่ยมาไว้รอบตัวเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้เราเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัยรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยก็อาจจะมีทิศทางหรือแนวโน้มที่ดีขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่เลข5เนี่ยหลายๆคนถามต่อว่าจะใช้ยังไงนะครับถ้าเกิดพูดถึงปี
ค่ะ ค่ะ
2564 ปีนี้เนี่ย
อา
เลข5เองเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันมีการรวมตัวกับเลข9กับเลข 8เนี่ยจะถือว่าเป็นเลขที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับพี่ปุ้ยก็สามารถเอาธรรมชาติเลข
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
5989 หรือ 59 หรือ 89เนี่ยนะครับไปไว้รอบตัวได้ครับอย่างเช่นต่อท้ายไลน์ก็ได้เป็น password รอบตัวพี่ปุ้ยก็ได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
password เข้ามือถือเงี้ยครับก็สามารถเอามาใช้ได้หรือรหัส
โอเคค่ะ
ATM นะครับก็ใครต้องการเรื่องสุขภาพนะครับก็สามารถใช้ธรรมชาติตัวเลข
โอ้ดีค่ะ ค่ะ
5989 ในปี 2564 นี้ได้เลยครับ
อาขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคครับพี่ปุ้ยถามผมแล้วครับคราวนี้ผมถามพี่ปุ้ยกลับบ้างดีกว่าครับผมอยากรู้เคล็ดลับพี่ปุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยเจอพี่ปุ้ยมานานละพี่ปุ้ยยังดูแบบสดใสเหมือนเดิมเลยมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมครับ
นานมากค่ะ น้องแมนค่ะตอนเนี้ยพี่ปุ้ยอายุ51แล้วค่ะในเมื่อแมนถามมาแล้วว่ามีเคล็ดลับอะไรพี่ปุ้ยก็ถามกลับน้องแมนแล้วก็คุณผู้ชมด้วยละกัน
ครับ ครับ
เคยแบบดีไซน์หรือว่าเคยคิดบ้างไหมคะว่าตอนที่ตัวเอง50 60 70เนี่ยอยากเป็นแบบไหนในเรื่องของสุขภาพหรือในเรื่องของสุขภาพผิว
ครับ
หรือว่าเขาเรียกอะไรบุคลิกลักษณะภายนอกพี่ปุ้ยว่าไม่ค่อยมีใครคิดแล้วพอไม่คิดแล้วมันจะเป็นภาพแบบที่เดี๋ยวทั้งน้องแมนและคุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปเนี่ยค่ะ
โอ้
เห็นไหมคะอันนี้คือภาพที่ตอนอายุ 40 จะย่าง 50 คือตอนนั้นบอกเลยว่าตกใจแบบชนิดที่ว่าหลังชนฝาเลยใครเห็นรูปนี้ก็ต้องคิดว่าแก่อะแก่จะไปเป็นคุณย่าได้แล้วอะ
โอ้
โอ้น่าจะออกไปเลี้ยงหลานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสภาพที่เห็นนะคะตอนนั้นเนี่ยก็คือริ้วรอยลึกมาละ
อือฮึ
คือความเปลี่ยนแปลงแหละของฮอร์โมนต่างๆแล้วโดยเฉพาะปีนี้ที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหพอเป็นไทรอยด์อีกอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเป็นผิวที่แห้งแล้วพอผิวเราแห้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกค่ะริ้วรอยลึกตามมาบริเวณรอบดวงตาเห็นชัดมาก
ครับ โอ
มันจะปักปักปักมาเลยเป็นรอยตีนกาเนี่ยโอ้โหเห็นแบบเยอะและที่สำคัญคือบริเวณปากให้ดูดีๆปากงุ้มมีคงมีขีดอะไรต่างๆแล้วก็ตรงมุมปากด้านขวานะถ้าดูดีๆใครที่ไม่เคยเห็นว่าเขาเรียกร่องน้ำหมากเป็นยังไงอันเนี้ยร่องน้ำหมากของแท้เลยคือมันเห็นชัดมากแล้วโดยเฉพาะบริเวณโหนกแก้ม
้ ครับ
ที่มันไม่สม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นแดงดำน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นตามตัวคนแก่เนาะ
อ๋อ เห็นเป็นรอยๆๆตรงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ๆแต่ว่ามันมาขึ้นบนหน้าพี่ไง
โอ้
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสินค้าในท้องตลาดมันมีเยอะมากจริงๆเดี๋ยวนี้เราเปิดไปช่องไหนใครๆก็ใช้คนนั่นก็ว่าอันนี้ฉันใช้คนนี้ก็ว่าอันนี้มันดีอะไรเงี้ยเราจะเลือกจากอะไร
ครับ
ส่วนตัวพี่ปุ้ยเนี่ยนะคะเลือกจากผู้ใช้จริงแล้วเขาเห็นผลจริง
อื
พี่ปุ๋ยนิทัศน์เจอพี่ปุ๋ยมา2 ปีนะคะคุณผู้ชมพี่ปุ๋ยเนี่ยผิวดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ต้องยอมรับเขาเลยว่าเราเห็นเขาแบบเนี้ยตัวต่อตัวแต่ในขณะที่เราเนี่ยโหแย่โทรมแก่แซงหน้าเขาขนาดเป็นน้องเขา10 กว่าปีนะตอนนี้ยังว่าจะแซงหน้าเขาเลยอ่ะพี่ปุ๋ยแนะนำให้รู้จักเซรั่มตัวนี้ค่ะเซรั่มไตรลาจีน่าซึ่งปีนี้เขาขายมาเป็นปีที่
ครับ
12 แล้วนะคะมันเป็นเซรั่มก็จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเข้มข้นมาก
เข้มข้นจริงครับปกติเซรั่มนี่ก็จะมีความเหลวๆหน่อยเนาะ
เข้มข้นจริง ใช่ค่ะแต่มันเป็นเข้มข้นมากแบบนี้แล้วถ้าใครถามว่าเข้มข้นมากมันเหนียวไหมก็ต้องบอกว่าตอนแรกที่ได้รับมาก็มีความคิดเหมือนคุณผู้ชมนั่นแหละเอามาลองกรอบหน้าก่อน ทีนี้เวลาลองกรอบหน้าก่อนก็กะว่าคืนนี้นอนแล้วถ้ามันพรุ่งนี้มันไม่แพ้เราก็จะใช้ต่อเหมือนที่พี่ปุ๋ยแนะนำ
ครับ
อุ้ยเดชบุญคืออายุ51แล้วนะใช้ไปแล้วเนี่ยไม่แพ้ไม่แสบไม่แดงก็เอาแล้วไหมอ่ะทีนี้ก็ใช้ตลอดทั้งหน้าเลยคือใช้ทั่วหน้าใช้รอบดวงตาใช้คอใช้เนินอกใช้แบบที่พี่ปุ๋ยแนะนำเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องยอมรับเขาอย่างหนึ่งเซรั่มไตรลาจีน่าเนี่ยเขาแน่นอนจริงๆเรื่องความชุ่มชื้นคือเขาชุ่มชื้นจริงๆแล้วเวลาที่ผิวแห้งๆของเราเจอกับความชุ่มชื้นอะอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นอย่างเช่นริ้วรอยลึกรอบดวงตาเนี่ยมันก็เริ่มเบาบางและจางลงไอ้บริเวณรอบปากที่เราเห็นงุ้มมันก็เริ่มคลี่คลายออก
ผมว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะเห็นหน้าสดนะครับที่ไม่มีแว่นมาบังความงามของพี่นะครับ
งั้นขออนุญาตนิดนึงนะคะอันนี้ค่ะจะถอดให้ดูนะคะเดี๋ยวเมื่อเทียบรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะกับหน้าตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าดูสิคะบริเวณรอบดวงตาที่เราเห็นเป็นริ้วรอยลึกเนี่ยมันก็เริ่มเบาบาง
ครับ
บริเวณโหนกแก้มเนี่ยค่ะจุดดำจุดแดงจุดน้ำตาลอ่ะมันก็เบาบางและจางลงบริเวณรอบปากที่เป็นจีบจีบจีบงุ้มมันก็ดูคลี่คลายออกอ่ะต้องถามคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ51เนี่ยได้ผิวแบบนี้เป็นคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมเอาไหมคะแต่จะให้มันสวยมันใสมันปิ้งปังเหมือนสาวๆวัย20มันก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเราก็พูดโกหกแล้วจริงไหม
ครับ
แล้วคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเชื่อพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเนี่ยลองมาให้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปลองสุ่ม4สุ่ม5เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะบอกคุณผู้ชมเลยว่ายังไม่ต้องตัดสินใจซื้อก็ได้ในโปรโมชั่นที่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะแต่แค่กดโทรไปจองไว้เท่านั้นเองวันนี้นะคะโทรมาเลยค่ะที่1577นะคะเฉพาะ200สายแรกนะคะคุณผู้ชมจะได้แบบนี้นะคะฟังให้ดีๆค่ะอันนี้เป็นโปรจากหัวใจเลยนะคะ1กระปุกใหญ่นะคะแถมให้อีก1กระปุกใหญ่ในขนาดเท่ากันนะคะแถมขนาดพกพาให้อีก1อันนี้เป็นเซรั่ม3แล้วนะนี่ค่ะให้หน้ากากผ้าอีก1ยังไม่พอนะคะวันนี้มีผ้าพันคอลายสวยๆจากไทลาจีน่ามอบให้คุณผู้ชมอีก1ผืนแบบนี้ค่ะทั้งหมดนี้นะคะใช้ได้3เดือนตกวันละ35บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมต้องรีบโทรนิดนึงนะคะที่1577ค่ะนะคะ
ครับ โอ้โหใครที่สนใจนะครับแล้วอยากจะสวยเนี่ยนะครับอย่ารีรอต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะครับโทรมาจองสิทธิ์ก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ จองสิทธิ์ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะของถึงบ้านค่อยจ่ายแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะแล้วก็พี่แมนด้วยนะคะมีหลายคนถามพี่ปุ้ยใช้จริงไหมอ่ะพี่ปุ้ยอยากจะบอกว่าใช้จริงค่ะใช้ปีนี้เป็นปีที่4แล้วนะคะแล้วก็ไตรลาจีน่าเนี่ยเราไปแนะนำใครเราก็ไม่เคยเสียหน้าเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะคะสำหรับ
ครับ
200 สายเท่านั้น และผ้าพันคอเนี่ยก็ทำมาพิเศษด้วย ฉลองรายการนี้เทปแรกมีให้
ครับ
200 ผืนเท่านั้นอย่าพลาดนะคะ โปรนี้รีบจองเลย แล้วก็รีบโทรมาที่ 1577 ตอนนี้เหลือไม่ถึง 100 สายแล้วนะคะ ต้องรีบเลยค่ะ 89 สายยังได้อยู่นะคะ คุณผู้ชมรีบโทรมานะคะ คุณผู้ชมจะได้แบบนี้นะคะ 1 กระปุกใหญ่นะคะเขาแถมให้อีก
ครับ
1 กระปุกใหญ่ในขนาดเท่ากันนะคะ แถมขนาดพกพาให้อีก 1 แถมนี่เลยค่ะ เป็นหน้ากากผ้าแล้วก็ผ้าพันคอสวยๆนะคะ จากไทลาจีน่าค่ะ 5 ชิ้นจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้น และถ้าคุณผู้ชมยังลังเลยังเอ๊ะจะโทรดีหรือไม่โทรดี จะบอกคุณผู้ชมว่าไตรลาจีน่าเนี่ยเขามีผู้ใช้จริงอีกหลายคนอาหมูดิโล
โหอาหมู
อาหมู
นี่เล่นฟิตเนสอยู่ด้วยกันครับ
น่าจริงไหมคะ
โอ้โหอาหมูนี่คือบางทีดูเด็กกว่าผมอีกอะ
65 แล้วนะ ก็ยังใช้ไตรลาจีน่านะคะ คุณผู้ชมค่ะพี่บุ๋มปนัดดา พี่นีโน่
ครับ
พี่โน่ปีนี้ก็หล่อขึ้นมากเลย แล้วก็พี่ปานธนพรนะคะ ทุกคนเป็นผู้ใช้จริงของไทรลาจีน่าเพราะฉะนั้นใครที่ยังลังเลเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วค่ะ
ครับ
เพราะตอนนี้ยังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพียงแค่กดไปล็อกสิทธิ์หรือว่าจองสิทธิ์ไว้ก่อนที่ 1577 1577 หรือว่า Line @ไทรลาจีน่าค่ะ คุณจะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวบอกให้อีกที 1 กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ แถมให้อีก 1 กระปุกใหญ่ในขนาดเท่ากัน แถมขนาดพกพาอีก 1 นะคะ หน้ากากผ้าแล้วก็ผ้าพันคอสวยๆค่ะ 2,990 บาท ใช้ได้ 3 เดือน ตกวันละ 35 บาท ส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปล็อกสิทธิ์ไว้ก่อน ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้ค่ะ
โอ้โหรูดบัตรได้ด้วยนะครับทีมงานครับเก็บให้ผม2ชุดนะครับเดี๋ยวจะให้คุณเกลที่บ้านนะครับกับคุณแม่หน่อย
รูดบัตรได้ด้วย <laughs> อันนี้เหมาะเลยเหมาะเลยสำหรับสาวๆเลยนะคะ
นะครับ
วัยไหนก็เหมาะเท่านั้นเพราะว่าเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ โทรที่ 1577 ค่ะ
เคล็ดลับและโปรดีๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ถึง100สายแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกเหลือแค่นิดเดียวเองนะครับผมจองไปละ2ครับโทรมาเลยนะครับ1577ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับใครที่รอเรื่องราวของตะกรุดลูกปืน ความขลังแห่งความคงกระพันและทำไมถึงมีคนศรัทธาและมีความเชื่อในวัตถุมงคลนี้ ช่วงหน้าเราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันละครับคุณผู้ชม สนับสนุนโดย
AMPM ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
และสิ่งที่ทำให้วัดสายไหมแห่งนี้นะครับมีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือเรื่องของตะกรุดปอกลูกปืนครับคนนะครับแห่แหนเข้ามาเพื่อหาตะกรุดปอกลูกปืนจากพระอาจารย์ออสกันวันนี้นะครับผมจะตามไปดูของดีชิ้นนี้กันครับ
ตะกรุดลูกปืนวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานจากหลายๆเหตุการณ์ของผู้ที่นำไปบูชาแล้วแคล้วคลาดจากอันตรายและอุบัติเหตุ
รถพลิกคว่ำน่าจะประมาณ4 ตลบ
ไม่เป็นอะไรเลย ในร่างผมเนี่ยฝังตะกรุด ครับ ผมจะใช้ฝังเอา
อาจารย์ออสมีความสนใจศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองปลุกเสกตะกรุดให้ลูกศิษย์ลูกหามานับไม่ถ้วนแหละครับจากกิตติศัพท์ของตะกรุดปลอกลูกปืนของพระอาจารย์ออสที่มีสรรพคุณชื่อเสียงในด้านอยู่ยงคงกระพันแท้ที่จริงภายในของตะกรุดลูกปืนนี้มีสิ่งใดหรือบรรจุอะไรไว้ทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์
ตะกรุดที่จะเกิดเมื่อปี 2547 โดยบางรุ่นก็จะมี ปลอกกระสุนซึ่งบรรจุ ผงพุทธคุณ จะเป็นพวกว่าน108จะมีพวกมวลสาร จะเป็นพวกว่าน คงกระพันว่านเมตตา และก็พวกเกสรดอกไม้ที่ใช้บูชาพระ แล้วก็จะเอามาผสมทำเป็นว่านมวลสาร108แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ทำนี่ก็คือ จะมีหลายรูปแบบอย่างที่ได้เคยเกริ่นไว้แล้วว่า อย่างเช่นสีทองหนึ่ง ก็จะทำเป็น รุ่นที่หนึ่ง ในปีเดียวกันนะ รุ่นที่หนึ่งก็จะมีทองข้อเดียว เป็นจุดสังเกต ถ้ารุ่นที่สองก็จะมีทองสองข้อ นี่คือรุ่นที่สอง รุ่นที่สามก็จะมีทองเป็นสามข้อ นี่คือจะออกในปีเดียวกันปี47นี่คือการ ทำตะกรุดในยุคต้นๆ ของอาตมาภาพทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่ศรัทธาของแต่ละบุคคลที่นำไปบูชา เพราะว่าสิ่งที่เป็นมงคลมันจะเป็นมงคลในชีวิตของเราตลอดไป
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ บอกเลยว่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาล้วนๆเลยนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมใครอยากจะตามรอยมูแบบนี้นะครับไม่ยากครับมาได้เลยครับที่วัดสายไหมจังหวัดปทุมธานีครับและวันนี้นะครับรายการตามไปมูหมดเวลาลงแล้วนะครับสามารถติดตามรายการตามไปมูได้ทุกวันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรงครับทางช่องอัมรินทร์ทีวี HD 34 แต่ถ้าเกิดใครดูไม่ทันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับที่ MY CHANNEL Official นะครับวันนี้นะครับรายการตามไปมูหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปมูที่ไหนตามไปมูกันนะครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.